แมวหรือสุนัขใครเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์กว่ากัน แมวหรือสุนัขใครกันแน่ที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมากกว่า นี่เป็นคำถามที่ถกเถียงกันมานาน บางคนบอกว่าสุนัขเป็นเพื่อนที่ภักดีที่สุด เพราะพวกมันสามารถฝึกให้ทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม ขณะที่แมวขึ้นชื่อเรื่องความเป็นอิสระและรักสันโดษ แต่นั่นหมายความว่าแมวไม่ซื่อสัตย์จริงหรือ วันนี้เราจะมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงทั้งสองชนิดนี้กัน ความภักดีของสุนัข มิตรแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้ง งานวิจัยพบว่าสุนัขพัฒนาสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเจ้าของ ซึ่งคล้ายกับความผูกพันระหว่างแม่และลูกในมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า attachment bond ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยระบบออกซิโทซิน หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนแห่งความรัก เมื่อเจ้าของกลับบ้าน สุนัขจะกระโดดโลดเต้น ใช้ลิ้นเลีย หรือแม้แต่ร้องเสียงดังด้วยความดีใจ การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงความรักและการพึ่งพาทางอารมณ์ที่พวกมันมีต่อเจ้าของ ดังนั้นหากถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพัง สุนัขบางตัวอาจแสดงอาการเครียดหรือซึมเศร้า ซึ่งเรียกว่า separation anxiety สะท้อนให้เห็นว่าพวกมันพึ่งพาความรักและความอบอุ่นจากเจ้าของอย่างมาก แมวซื่อสัตย์ในแบบของตัวเอง แมวอาจดูเป็นสัตว์รักอิสระ แต่จริงๆ แล้ว พวกมันสามารถสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับเจ้าของได้ นักวิจัยพบว่าแมวสามารถจดจำเสียงของเจ้าของและมีพฤติกรรมตอบสนอง โดยเฉพาะเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ พฤติกรรม บันติ้ง หรือการใช้ศีรษะถูไถเจ้าของเป็นวิธีที่แมวแสดงความรักและทำเครื่องหมาย โดยใช้กลิ่น จากต่อมกลิ่นที่อยู่บริเวณศีรษะ รอบแก้ม ปาก เพื่อสื่อว่ามนุษย์คนนี้เป็นของฉัน ซึ่งโดยปกติแมวจะไม่แสดงพฤติกรรมนี้กับคนที่ไม่สนิท ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกแบบสุนัข แมวหลายตัวก็มีวิธีแสดงความรักที่แตกต่างออกไป เช่นนั่งใกล้ๆ เฝ้ามองเจ้าของหรือแม้แต่เดินตามเจ้าของไปทั่วบ้าน การทดสอบความภักดี ใครกันแน่ที่ไม่ทอดทิ้งเจ้าของ นักวิจัยทำการทดลอง ให้เจ้าของทำท่าทางเศร้าเพื่อดูว่าระหว่างแมว และสุนัขใครจะตอบสนองต่ออารมณ์มนุษย์ได้ดีกว่า ผลลัพธ์พบว่า สุนัขมักจะเดินเข้ามาหา ใช้จมูกดุนและพยายามปลอบโยนเจ้าของ ขณะที่แมวมีแนวโน้มจะเฝ้ามองจากระยะไกลก่อนเข้าหา ในอีกการทดลอง นักวิทยาศาสตร์ ให้เจ้าของเดินออกจากห้อง โดยทิ้งแมวและสุนัขไว้ในห้อง พบว่าสุนัขมีแนวโน้มที่จะเดินมารอและนั่งเฝ้านอนเฝ้าเจ้าของกลับที่ประตู จนกว่าเจ้าของจะกลับมา บางตัวกระวนกระวาย เดินวนไปวนมา ขณะที่แมวบางตัวมีอาการกระวนกระวายเช่นกัน แต่จะไม่เฝ้าที่ประตูตลอดเวลา บางตัวกลับไปเล่นของเล่น หรือเดินสำรวจรอบๆตามปกติ แต่ก็มีบางตัวที่ร้องเรียกและอยู่ใกล้จุดที่เจ้าของออกไป เพียงแต่มีสัดส่วนที่น้อยกว่า นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าความแตกต่างนี้อาจเกิดจากกระบวนการวิวัฒนาการของสัตว์ทั้งสองชนิด สุนัขวิวัฒนาการมาจากหมาป่าที่เป็นสัตว์สังคม และต้องพึ่งพาการทำงานร่วมกับกลุ่มเพื่อเอาตัวรอด ขณะที่แมวเป็นนักล่าที่โดดเดี่ยว โดยธรรมชาติจึงสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่มีเจ้าของอยู่ได้ดีกว่า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าแมวไม่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ปัจจัยที่มีผลต่อความภักดี พฤติกรรมความภักดีของสัตว์เลี้ยง ทั้งสุนัขและแมวได้รับอิทธิพลจากหลายปัจจัย เช่นการเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็ก พันธุกรรม และประสบการณ์ที่มีร่วมกับมนุษย์ ตัวอย่างสุนัขบางพันธุ์อย่างโกลเด้นรีทรีฟเวอร์จะมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของทุกคนในบ้านสูง ขณะที่บางพันธุ์อย่างเช่น เชาเชา จะค่อนข้างมีความเป็นอิสระสูง และมักจะเลือกเจ้าของเพียงแค่คนเดียวในบ้าน แมวที่เติบโตในบ้านและได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด มีแนวโน้มที่จะแสดงความรักต่อมนุษย์มากกว่าแมวที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูตั้งแต่ยังเด็ก บทสรุป แมวหรือสุนัขซื่อสัตย์กว่ากัน จากงานวิจัยทางพฤติกรรมสัตว์และจิตวิทยาสัตว์เลี้ยง สุนัขมักจะแสดงออกถึงความรักและความซื่อสัตย์อย่างชัดเจนกว่า ด้วยพฤติกรรมที่มองเห็นได้ง่าย เช่น เดินตามเจ้าของ เฝ้ารอเมื่อเจ้าของไม่อยู่ และแสดงความดีใจสุดขีดเมื่อเจ้าของกลับมา สุนัขมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับมนุษย์ เนื่องจากวิวัฒนาการที่ทำให้พวกมันต้องพึ่งพาฝูง และเจ้านายมาเป็นพันๆปี ทำให้พวกมันมีแนวโน้ม จงรักภักดีและผูกพันกับเจ้าของอย่างลึกซึ้ง ในทางกลับกัน แมวไม่ได้ขาดความซื่อสัตย์หรือความรักต่อเจ้าของ แต่พวกมันมีวิธีแสดงออกที่แตกต่างออกไป แมวอาจไม่กระโจนใส่คุณเวลาเจอกัน แต่มันอาจเดินเข้ามาคลอเคลีย ใช้หัวถูไถคุณ หรือเลือกนอนใกล้ๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามันไว้ใจและยอมรับคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมัน จากการที่แมวสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากกว่า แมวจึงเลือกที่จะแสดงออก หรือไม่แสดงออกก็ได้ ขึ้นอยู่กับอารมณ์และสถานการณ์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสัตว์เลี้ยงของคุณซื่อสัตย์แค่ไหน คอมเมนต์บอกเราหน่อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Wagglytale เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆ Wagglytale เพราะทุกการดูแล เริ่มต้นจากความเข้าใจ